คุณผู้ชมคะนับถอยหลังไม่ถึง สอง ชั่วโมงแล้วนะคะสำหรับคดีของพรรคก้าวไกลที่เสนอให้แก้ไขมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง จะเข้าข่ายล้มล้างการปกครองหรือไม่ซึ่งอย่างที่ทราบกันดีละค่ะคำตัดสินในวันนี้ไม่ได้เป็นคำร้องให้ยุบพรรคนะคะแต่ว่าเป็นคำวินิจฉัยที่ถูกจับตามองอย่างมากเพราะถูกมองว่าจะเป็นบวกกับพรรคก้าวไกลหรือไม่เพราะถ้าไม่เป็นบวกนะคะอาจจะเปิดช่องมาถึงการยื่นยุบพรรคได้ด้วยและคำวินิจฉัยของศาลรอบนี้จะส่งผลต่อบรรทัดฐานในการแก้ไขมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง หรือไม่เป็นสิ่งที่สังคมกำลังตั้งคำถามเลยนะคะวันนี้เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยประจำศาลรัฐธรรมนูญมีกันอย่างเข้มงวดเพราะว่าช่วงเช้าองค์คณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนัดแถลงด้วยวาจาค่ะก่อนจะอ่านคำวินิจฉัยในช่วงบ่ายสองวันนี้ในขณะที่วันนี้เราจะไม่ได้เห็นคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์และแกนนำพรรคที่ศาลรัฐธรรมนูญนะคะเพราะไม่ว่าจะเป็นนายพิธาหรือหัวหน้าพรรคคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนวันนี้เข้าไปทำหน้าที่สสในการประชุมสภาไม่ได้เดินทางไปที่ศาลรัฐธรรมนูญค่ะแต่ว่าจะลุ้นคำวินิจฉัยกันที่รัฐสภาเลยนะคะในขณะที่วันนี้ค่ะนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจประธานคณะก้าวหน้าซึ่งเข้ามาทำหน้าที่กรรมาธิการวิสามัญในสภาก็เชื่อมั่นว่าคำสั่งของศาลรัฐธรรมนูญวันนี้จะไม่ไปไกลถึงขั้นยุบพรรคแต่จะเป็นบรรทัดฐานในการแก้มาตรา หนึ่งหนึ่งสอง หรือไม่เขายังเชื่อมั่นนะคะว่าฝ่ายนิติบัญญัติสามารถแก้ไขกฎหมายได้ค่ะคดีแก้ หนึ่งหนึ่งสอง เท่ากับล้มล้างการปกครองหรือไม่เริ่มต้นขึ้นมาจากนายธีรยุทธ์สุวรรณเกษรซึ่งเป็นทนายความของอดีตพระพุทธอิสระนะคะเขาไปยื่นคำร้องต่ออัยการสูงสุดให้ส่งคำร้องไปยังศาลรัฐธรรมนูญเพื่อให้มีคำวินิจฉัยสั่งให้คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์และพรรคก้าวไกลยกเลิกการกระทำใดๆเพื่อยกเลิกหรือแก้มาตรา หนึ่งหนึ่งสอง อันเป็นการกระทำที่เข้าข่ายเป็นการใช้สิทธิ์หรือว่าเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองตามรัฐธรรมนูญมาตรา สี่สิบเก้า ผู้ร้องก็ขอให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาวินิจฉัยในสองข้อด้วยกันนะคะข้อแรกคือสั่งให้เลิกดำเนินการใดๆหรือการกระทำใดๆเพื่อยกเลิกหรือแก้ไขมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ถัดมาคือสั่งให้เลิกแสดงความคิดเห็นการพูดการเขียนการพิมพ์การโฆษณาหรือการสื่อความหมายโดยวิธีอื่นๆเพื่อให้มีการยกเลิกหรือแก้ไขมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ที่กระทำอยู่และเลิกดำเนินการใดๆหรือการกระทำใดๆที่จะเกิดขึ้นในอนาคตด้วย ทนายความของอดีตพระพุทธอิสระระบุนะคะว่าการยกเลิกหรือแก้ไขมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง จะส่งผลให้สถาบันพระมหากษัตริย์ไม่อยู่ในสถานะที่เคารพสักการะอันนำมาสู่การสร้างความปั่นป่วนความกระด้างกระเดื่องในหมู่ประชาชนเป็นการใช้สิทธิเสรีภาพที่เกินความเหมาะสมความพอดีมีผลทำให้กระทบกระเทือนหรือเป็นอันตรายต่อความมั่นคงของรัฐด้วยนะคะ แต่ก่อนหน้านี้เองพรรคก้าวไกลก็พยายามชี้แจงแก้ไขข้อกล่าวหาว่าพวกเขาไม่ได้ให้ยกเลิกมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง แต่เป็นการเสนอแก้ไขเพื่อให้สถาบันพระมหากษัตริย์ธำรงอยู่คู่กับสังคมประชาธิปไตยโดยมีจุดประสงค์สำคัญคือ หนึ่ง สร้างความสมดุลระหว่างการคุ้มครองประมุขของรัฐกับคุ้มครองเสรีภาพการแสดงออกของประชาชน อย่างที่สองคือมีการปรับการลงโทษในฐานความผิดให้ได้สัดส่วนกับพฤติการการกระทำผิดนั่นเองนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้นายชัยธวัฒน์ตุลาธนหัวหน้าพรรคก้าวไกลก็วิเคราะห์เลยค่ะว่าคำวินิจฉัยของศาลน่าจะออกมาสามแนวทาง อย่างแรกคือสั่งให้ยกคำร้องค่ะ อย่างที่สองคือสั่งให้ตีกรอบเนื้อหาเรื่องการแก้ไขมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง และอย่างที่สามก็คือสั่งให้ยกเลิกการกระทำไปเลย นี่เป็นสามแนวทางที่คุณชัยธวัฒน์ประเมินเอาไว้ ถ้าสรุปให้เข้าใจกันง่ายขึ้นนะคะ ผ่านแนวทางการตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยก็จะแบ่งเป็นประเด็นแรก คือแก้ไขมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ยังทำได้ ไม่เข้าข่ายล้มล้างการปกครอง กรณีนี้คุณพิธาและพรรคก้าวไกลยังสามารถแก้ไขมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ได้ ถัดมาค่ะ คือแก้ไขมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ไม่ได้ เพราะว่าเข้าข่ายล้มล้างการปกครอง กรณีนี้ศาลก็จะต้องมีคำสั่งให้ยกเลิกการแก้ไขม หนึ่งหนึ่งสอง ก้าวไกลยังไม่ถูกยุบพรรคนะคะ แต่กกต.อาจจะยื่นคำร้องให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณายุบพรรคได้ภายหลังจากคดีนี้อีกทอดหนึ่งค่ะ ถ้าหากศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งให้ยุบพรรค คณะกรรมการบริหารของพรรคก็จะถูกตัดสิทธิ์สมัครรับเลือกตั้งด้วยนะคะ นี่อาจจะเป็นผลพวงที่ตามมาจากแนวทางที่อาจจะเกิดขึ้นในวันนี้ค่ะ ข้อเสนอการแก้ไขมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ของพรรคก้าวไกลถ้าย้อนไปดูเนี่ยก็มีสาระสำคัญนะคะ อย่างเช่น การย้ายฐานความผิดหมิ่นประมาทพระมหากษัตริย์ออกจากหมวดความมั่นคง ให้ความผิดนั้นยอมความกันได้ค่ะ ถัดมาคือมีการกำหนดบทลงโทษใหม่นะคะ จากเดิมจำคุก สามถึงสิบห้า ปีเป็นระวางโทษไม่เกิน หนึ่ง ปี หรือปรับไม่เกิน สามแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ และสุดท้ายคือการเพิ่มบทบัญญัติเรื่องของเหตุในการยกเว้นความผิดและการยกเว้นโทษ ในกรณีของการแสดงความคิดเห็นวิพากษ์วิจารณ์โดยสุจริต หรือการพูดนั้นเป็นความจริงที่เป็นประโยชน์ต่อสาธารณะ ซึ่งนายชัยธวัฒน์ก็ย้ำเลยนะคะว่าเป็นไปไม่ได้เลยที่กระบวนการนิติบัญญัติเป็นการเสนอแก้ไขกฎหมาย หรือเสนอร่างกฎหมายใหม่ จะนำไปสู่การล้มล้างการปกครอง เพราะต้องผ่านกระบวนการเสียงข้างมากจากสสและสวและต่อให้ผ่านรัฐสภาไปได้ ก็ยังมีกระบวนการตรวจสอบความชอบด้วยรัฐธรรมนูญ โดยศาลรัฐธรรมนูญทั้งก่อนและหลังการประกาศใช้กฎหมาย โดยกระบวนการเหล่านี้ได้วางกลไกการป้องกันเอาไว้แล้ว ไม่ให้การออกกฎหมายนั้นขัดต่อรัฐธรรมนูญนั่นเองค่ะ คุณผู้ชมคะการคาดการณ์ถึงผลการวินิจฉัยที่ออกมาสามแนวทางนี้ส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นเพราะการนำไปเทียบเคียงกับคำวินิจฉัยเดิมที่เคยถูกวางบรรทัดฐานเอาไว้ด้วยนะคะย้อนกลับไปดูคำวินิจฉัยที่ สิบเก้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีคำตัดสินนะคะว่าการปราศัยบนเวทีธรรมศาสตร์จะไม่ทนเมื่อวันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ของสามแกนนำก็คือนายอานนท์นำพานายภานุพงษ์จัดนอกและนางสาวปนัสยาปนัสยานะคะเรียกร้องใน สิบ ประเด็นเพื่อขอให้ปฏิรูปสถาบันค่ะแต่ว่าศาลใช้คำว่าเป็นข้อเสนอให้มีการแก้ไขปัญหาว่าด้วยสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งเมื่อศาลพิจารณาร่วมกับพฤติกรรมในการชุมนุมหลายครั้งก็วินิจฉัยว่าเป็นการใช้สิทธิเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองและสั่งให้ยุตินะคะในการวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญยังได้หยิบยกเอารัฐธรรมนูญปี สี่สิบ ในมาตรา หกสิบสาม รัฐธรรมนูญปี ห้าสิบ ในมาตรา หกสิบแปด รัฐธรรมนูญปี หกสิบ ในมาตรา สี่สิบเก้า และคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบสอง ทับ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า รวมถึงคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่ สาม ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ด้วย ซึ่งมีคำสั่งให้ยุบพรรคไทยรักษาชาติเอามาอ้างอิงค่ะและถือเป็นการวางหลักคำว่าล้มล้างเอาไว้ว่าเป็นภัยร้ายแรงต่อรัฐธรรมนูญและระบอบการปกครองตามรัฐธรรมนูญด้วยนั่นเป็นเหตุผลนะคะที่ทำให้หลายฝ่ายตั้งข้อสังเกตทันทีว่า หลักการดังกล่าวนั้นจะส่งผลต่อคำตัดสินของพรรคก้าวไกลในวันนี้หรือไม่
เราจะเห็นว่าสถาบันพระมหากษัตริย์ถูกนำมา
แต่พรรคก้าวไกลเองก็ค่อนข้างมั่นอกมั่นใจนะคะในการเสนอแก้ไขมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ที่ใช้นโยบายในการหาเสียงพวกเขาเชื่อว่าไม่เข้าข่ายล้มล้างการปกครองแต่เป็นการทำหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญในฐานะของฝ่ายนิติบัญญัติซึ่งเป็นหนึ่งในสามอำนาจอธิปไตยค่ะ
เราจะเห็นว่าสถาบันพระมหากษัตริย์ถูกนำมาใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองของคนบางกลุ่มมาตั้งแต่เวลานั้นเพื่อล้มรัฐบาลเลือกตั้งถึงสองครั้งสองครากลุ่มคนที่มีผลประโยชน์ส่วนตนและไม่มีเครดิตทางสังคมล้วนต้องดึงสถาบันมาอ้างอิงเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของตัวเองไม่ว่าจะเป็นกลุ่มการเมืองหรือกลุ่มธุรกิจถ้าเราไม่ใช้ม หนึ่งหนึ่งสอง มาเป็นเครื่องมือมาทำลายล้างกันความขัดแย้งในสังคมไทยคงไม่มาถึงจุดนี้ถึงเวลาแล้วครับที่พวกเราต้องเผชิญหน้ากับปัญหาใหม่อย่างมีวุฒิภาวะแก้ปัญหาที่ต้นตอด้วยการยุติการนำสถาบันพระมหากษัตริย์มาเป็นประเด็นการเมืองแล้วหากุศโลบายครับเพื่อที่จะพัฒนารักษาไว้ซึ่งความสัมพันธ์อันดีระหว่างพระมหากษัตริย์กับประชาชนท่ามกลางยุคสมัยที่เปลี่ยนไป
นี่คือคลิปที่พรรคก้าวไกลโพสต์ไว้เมื่อ สี่ วันก่อนนะคะ โดยย้ำว่าการเสนอร่างแก้ไขมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ไม่เท่ากับการล้มล้างสถาบัน แต่คือการทำหน้าที่ตามระบอบประชาธิปไตยแบบรัฐสภาในฐานะของฝ่ายนิติบัญญัติที่สามารถเสนอแก้ไขกฎหมายได้ผ่านกลไกของสภา และการเสนอแก้ไขครั้งนี้ก็เพื่อให้สถาบันพระมหากษัตริย์ธำรงอยู่คู่สังคมประชาธิปไตย โดยสร้างความสมดุลระหว่างการคุ้มครองประมุขกับการคุ้มครองเสรีภาพในการแสดงออกของประชาชนนั่นเองนะคะ ซึ่งร่างแก้ไขมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ของพรรคก้าวไกลที่ยื่นต่อสภาวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ยังไม่เคยถูกบรรจุเข้าวาระนะคะ เพราะว่าประธานรัฐสภาเวลานั้นบอกว่าเนื้อหาขัดกับรัฐธรรมนูญมาตรา หก จึงส่งคืนไปให้แก้ไขค่ะ ในขณะที่เนื้อหาของร่างกฎหมายที่ถูกวิจารณ์ โดยเฉพาะประเด็นเรื่องของการลดอัตราโทษ การไม่กำหนดอัตราโทษขั้นต่ำ และให้พิจารณาโทษปรับแทน รวมไปถึงการกำหนดให้สำนักพระราชวังนั้นเป็นผู้ที่มีสิทธิ์แจ้งความหรือร้องทุกข์กล่าวโทษเพียงผู้เดียวด้วยนะคะนอกจากพรรคก้าวไกลแล้วนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราลองมาดูกันหน่อยว่าก่อนหน้านี้มีพรรคการเมืองหรือว่ามีสสที่อยู่ในสภาเวลานี้คนไหนบ้างที่เคยสนับสนุนหรือไม่เห็นด้วยกับการยกเลิกมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ซึ่งเราได้รวบรวมมาให้นะคะถึงจุดยืนในช่วงที่หาเสียงอย่างพรรคก้าวไกลก็เห็นชัดเจนนะคะว่าหลักๆคือเสนอลดโทษจำคุกกำหนดให้สำนักพระราชวังเป็นผู้ร้องทุกข์เท่านั้นรวมถึงเสรีรวมไทยนะคะก็เคยเห็นว่าต้องแก้ไขในบางประเด็นเช่นกันค่ะ ถัดมานะคะพรรคเพื่อไทยเองเนี่ยเคยประกาศว่าเป็นเรื่องที่คุยกันในสภาได้หรือใช้กลไกนิติบัญญัติในขณะที่ไทยสร้างไทยบอกว่าไม่มีปัญหาเรื่องตัวบทแต่ก็ยินดีรับฟังความเห็นต่างนะคะส่วนชาติไทยพัฒนาเคยระบุว่าให้ทำประชามติว่าอยากจะแก้อะไร และสุดท้ายจุดยืนที่ชัดเจนว่าไม่แก้แน่ๆนะคะก็มีทั้งรวมไทยสร้างชาติพลังประชารัฐภูมิใจไทยในขณะที่ประชาธิปัตย์และชาติพัฒนากล้าก็บอกว่าไม่แก้นะคะแต่ก็จะต้องดูแลเรื่องของการบังคับใช้ค่ะ ทิศทางนับจากนี้จะเป็นการกำหนดอะไรในเรื่องของการเมืองไทยนะคะรวมถึงการตีความเรื่องมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ด้วยวันนี้รายการของเราชวนวิเคราะห์กันต่อกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ปริญญาเทวานฤมิตกุลนะคะอยู่ในสายกับเราแล้วอาจารย์ปริญญาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณบุษรินครับ
อาจารย์คะคำถามแรกเลยนะคะถ้าคำวินิจฉัยสั่งให้ก้าวไกลยุติการแก้ไขจะเป็นการปิดประตูการแก้มาตรา หนึ่งหนึ่งสอง เลยหรือเปล่าคะ
คือเราต้องดูคำร้องก่อนนะครับ คำร้องของผู้ร้องเนี่ยนะครับก็คือใช้สิทธิตามรัฐธรรมนูญมาตรา สี่สิบเก้า
ค่ะ
นะครับเอ่อก็คือ มาตรา สี่สิบเก้า เนี่ยเป็นสิ่งที่เรียกเป็นขอบเขต ของการใช้สิทธิเสรีภาพตามรัฐธรรมนูญนะครับคือผู้ใดจะใช้สิทธิเสรีภาพตามรัฐธรรมนูญในการล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขไม่ได้
ค่ะ
ถ้าพบเห็นการกระทำนะฮะใครพบเห็นก็ไปร้องต่ออัยการสูงสุดเพื่อ ส่งเรื่องถึงศาลรัฐธรรมนูญเพื่อให้สั่งให้หยุดการกระทำ นะครับแต่ถ้าหากอัยการไม่ร้องภายในสิบห้าวันเนี่ยผู้ร้องผู้ก็ไปร้องตรงที่ศาลรัฐธรรมนูญได้ซึ่งขั้นตอนก็คืออัยการเขาไม่ส่ง นะครับแล้วก็ก็เลยเกิดการไป ร้องตรงที่ศาลรัฐธรรมนูญแล้ววันนี้ก็เป็นวันที่อ่านคำวินิจฉัย ประเด็นของเรื่องคืออำนาจของศาลรัฐธรรมนูญตามมาตราเนี่ยคือสั่งให้หยุดการกระทำนะครับดังที่คุณบุษรินว่า
ค่ะ
ทีนี้จะสั่งให้หยุดการกระทำเนี่ยจะต้องเข้าองค์ประกอบก่อนนะครับนั่นคือจะต้องมีการกระทำที่เป็นการล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข นะครับถึงจะศาลจะมีอำนาจสั่งให้ให้ระงับสิทธิหรือการใช้สิทธิได้ นะครับผมมันต้องเข้าองค์ประกอบแล้วว่าการกระทำที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ยมันถึงขนาดล้มล้าง ระบอบการปกครองถึงสั่งให้ยุติได้ ทีนี้ก็มาดูกันนะครับว่าการเสนอ เอ่อแก้ไขเนี่ยเป็นการ กระทำที่ถือเป็นการล้มล้างระบอบการปกครองหรือยัง คือในคำร้องเนี่ยคุณนุชไปดูในคำร้องนะครับคำร้องก็คือขอให้ยุติการกระทำใดๆที่เป็นการยกเลิก หรือแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งสอง นะครับเอ่อแล้วอีกอันหนึ่งข้อสองเนี่ยก็เป็นส่วนขยายนะครับให้ยุติเอ่อการพูดการเขียนการพิมพ์การโฆษณานะครับในเรื่องการดำเนินการให้มีการ
ค่ะ
เอ่อแก้ไขยกเลิกยกเลิกเนี่ยมันไม่ใช่นโยบายพรรคก้าวไกลอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับดังนั้นเนี่ยมันไม่ใช่นโยบายมันเป็นเรื่องของอาจจะเป็นสมาชิกบางท่านที่อาจทำให้เกิดความเข้าใจ บางอย่างแต่มันไม่ใช่การ กระทำของพรรคดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าไม่ไม่ใช่เรื่องของพรรคนะครับในเรื่องของการยกเลิกนะครับส่วนก็เหลือแค่ข้อเดียวในส่วนของพรรคนะครับก็คือเรื่องของการแก้ไข
ค่ะ
นะครับว่าการแก้ไขจะเป็นการล้มล้างระบอบการปกครองไหม
อืม
ถ้าหากว่าการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญาหรือกฎหมายใดกฎหมายหนึ่งก็ฉบับเนี่ยเป็นการล้มล้างระบอบการปกครองเนี่ย นะครับศาลก็จะสั่งให้ยุติ ก็คือยุติการแก้ไขซึ่งก็จะก่อให้เกิดปัญหาตามมานะครับว่าต่อไปเนี่ยมาตราหนึ่งสองเนี่ยเราจะพัฒนาหรือปรับปรุงอะไรก็จะทำไม่ได้ซึ่งผมคิดว่า
ค่ะ
อันที่หนึ่งโดยสรุปเลยนะ วันนี้ไปไม่ถึงการยุบพรรค
ค่ะ
เพราะมาตรา สี่สิบเก้า เนี่ยแค่สั่งให้หยุดการกระทำนะครับซึ่งต้องวินิจฉัยก่อนว่าการกระทำเนี่ยคือการแก้ไขคือยกเลิกเนี่ยไม่เข้าเขาไม่ได้ยกเลิกอยู่แล้วพรรคก้าวไกลใช่ไหมครับเอ่อเป็นเรื่องเป็นการกระทำของอาจจะเป็น
ค่ะ
ตัวบุคคลบางคนที่ทำให้เข้าใจอะไรบางอย่าง แต่ว่าในเรื่องของพรรคเนี่ยเขามีนโยบายให้แก้ไขก็เหลือแค่ว่าการแก้ไขเนี่ยนับเป็นการล้มล้างไหมนะครับถ้าหากนับว่าเป็นการล้มล้างเนี่ยก็จะสั่งให้มีการ ยุติ การกระทำดังกล่าวคือการแก้ไข และทีนี้ยุบพรรคไม่ยุบก็จริงนะคุณนุ่นแต่ถ้าศาลเห็นว่าการแก้ไขหนึ่งสองเป็นการกระทำที่เป็นการล้มล้างเนี่ยมันจะไปเข้า
ค่ะ
มาตราเก้าสิบสองของพรบพรรคการเมืองครับ
ค่ะ
คือกกตเขาก็จะต้องส่งศาลดูเพื่อ ดำเนินการยุบพรรคอ่ะเพราะว่าการกระทำที่ล้มล้างระบอบการปกครองเนี่ยต้องเสนอศาลดูเพื่อยุบพรรคไง
อือฮึ
ว่าง่ายคือวันนี้ไม่ยุบแต่ว่าถ้าหากศาลวินิจฉัยว่าการแก้ไข
ค่ะอาจารย์
มาต่อขึ้นไปทีนี้ก็เลยต้องข้อสำคัญคือวันนี้
ค่ะ
นะครับว่าศาลท่านจะวินิจฉัยยังไงว่าการแก้ไขเนี่ยเป็นการล้มล้างหรือไม่ผมเองมองในมุมกฎหมายนะครับจากข้อกฎหมายเนี่ยคือการแก้ไขกฎหมายหนึ่งกฎหมายใดเนี่ยนะครับมันไม่ใช่การล้มล้างต่อให้เป็นกฎหมาย
อือฮึ
มาตราหนึ่งสองนะครับเพราะจริงๆแล้วมาตราหนึ่งสองเนี่ยเป็นกฎหมายที่มีเจตนารมณ์นะครับเพื่อจะ ป้องกันสถาบันพระมหากษัตริย์ใช่ไหมครับจากการถูกดูหมิ่นอาฆาตมาตร้ายอะไรก็แล้วแต่ใช่ไหมครับอันนี้เป็นการปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ ใช่ไหมครับ
ค่ะ
การไปแก้ไขเนี่ยเอ่อเช่นไม่ให้เกิดการใช้มาตรานี้ในการในทางการเมืองหรือจัดการผู้เห็นต่างหรือปรับปรุงโทษให้เหมาะสมเนี่ย จะไปถือว่าเป็นการล้มล้างเห็นจะไม่ได้
ค่ะ
มันไปไม่ถึงใช่ไหมครับเพราะว่ามันไม่ได้เป็น
ค่ะ
ไม่ได้เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับโดยตรงแต่เป็นเรื่องของการปรับปรุงกฎหมายที่เกี่ยวข้อง
อืม
นะฮะแต่กับการปกป้องสถาบันกษัตริย์ใช่ไหมครับมันก็จะไปไม่ถึงว่า
ค่ะ
ว่าจะเป็นการล้มล้างแล้วอย่าลืมว่าการแก้ไข กฎหมายอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันเป็นเรื่องของสภาผู้แทน
ค่ะ
การแก้ไขยังไม่เกิดแค่เสนอใช่ไหมครับ
ค่ะ
สรุปคือไปไม่ถึงเรื่องยุบพรรคแน่
อือฮึ
ส่วนการเสนอแก้ไขจะไปถึงขนาดว่าเป็นการล้มล้างผมก็จะคิดว่า ไม่น่าจะไปถึงตรงนั้นได้นะ
ค่ะ
แต่ว่าต้องต้องรอฟังศาลรัฐธรรมนูญนะฮะเอ่อทีนี้ประเด็นคือ
อา
สมมติว่าศาลบอกว่า เอ่อมันมีสองทางหนึ่งการกระทำที่เป็นการล้มล้าง
ค่ะ
ก็จะสั่งให้หยุดการกระทำ นะครับซึ่งผมยังไม่อยากจะคิดว่าจะไปถึงขั้นนั้นได้ตามข้อกฎหมายที่มีนะฮะสองบอกว่าไม่ล้มล้าง นะครับอ่าก็จบก็ไม่ได้สั่งให้หยุดการกระทำหรือว่าเอ่อไปไม่ถึงคำร้องต่อไปที่จะยุบพรรคใช่ไหมครับแต่แบบที่สองก็เชื่อว่าก็คงจะมีอะไรบางอย่างในนั้นนะ
อาค่ะ
แต่การกระทำ ของ สมาชิกพรรคหรือว่าคำพูดนี้คำพูดนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันจะอย่างนั้นกระทบอย่างนี้เนี่ยผมเชื่อว่า อันนี้เป็นไปได้มากว่าจะเกิดสิ่งนี้ขึ้นมา
ค่ะ อาจารย์
ไว้ง่ายคือมันมันไม่ได้มีเพียงแค่ ล้มล้างหรือไม่ล้มล้างครับ
ค่ะ
บอกว่าไม่ล้มล้างแต่ว่าอะไรเงี้ยผมเชื่อว่าอาจจะมีแบบนี้
อืม อือฮึ ก็ค่อนข้างเห็นทิศทางสำหรับที่อาจารย์ประเมินเอาไว้ชัดเจน แต่สำหรับหลังจากนี้ไป
ต้องรอฟังบ่ายสองโมงวันนี้ครับ
ค่ะอาจารย์คะ หลังจากนี้ไปสำหรับการเสนอ สมมุติว่าเราใช้กลไกสภา แล้วหลายฝ่ายมีข้อกังวลก่อนหน้านี้ว่าถ้ากลไกในสภาไม่สามารถใช้ในการพูดคุยหรือแก้ไขมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ได้อาจารย์คิดว่ามันจะส่งผลต่อการหาทางออกเรื่องนี้ยังไงมันจะส่งผลต่อเรื่องของการแก้ความขัดแย้งในสังคมได้หรือเปล่าคะอาจารย์คะ
คือมาตราหนึ่งสองเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน นะครับเอ่อ ระหว่าง เอ่อทำให้เกิดปัญหาเรื่องความเห็นต่าง
ค่ะ
นะครับในสังคมแล้วก็ในเรื่องที่ที่ละเอียดอ่อนนะครับผมคิดว่า เอ่อสิ่งที่สำคัญต้องฟังเลยเนี่ยแล้วมันจะกำหนดทิศทางในอนาคต นะครับเอ่อเลยเนี่ยนะครับคือศาลท่านวินิจฉัยว่าการแก้ไข การเสนอนะครับยังไม่ได้แก้นะการเสนอแก้ไข
ค่ะ
ประมวลกฎหมายมาตราหนึ่งสองเนี่ยมาตราอาญาเนี่ยเป็นการล้มล้างระบอบการปกครองหรือไม่
ค่ะ
ถ้าศาลท่านบอกว่าเป็นการล้มล้างระบอบการปกครองเนี่ยก็จะเกิดปัญหาขึ้นมานะครับว่าต่อไปเนี่ยจะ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 ยังไง
ค่ะ ค่ะ
หมายถึงว่าในแง่ของการจะพูดถึง นะครับเอ่อที่จะเอาปัญหาความเห็นต่างมายุติในสภาแล้วหาหนทางที่เหมาะสมที่สุดนะครับเอ่อต่อระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะครับแล้วก็ความเห็นต่างที่ กระทบกระทั่งถึงสถาบันมหากษัตริย์เนี่ยเราจะทำยังไงให้ให้ไม่กระทบไปถึงสถาบันมหากษัตริย์ใช่ไหมครับในความเห็นต่างของเราเนี่ยเวทีสภาผู้แทน หรือรัฐสภาก็จะใช้ในการทำอะไรแบบนี้ไม่ได้
อือหือ
นะครับ ผมก็เลย อยากจะโดยสรุปก็คือว่าต้องรอฟังแหละครับว่าท่านจะ เห็นว่าการแก้ไขเป็นการล้มล้างหรือเปล่าถ้าบอกว่าเป็นเนี่ยน่าหนักใจมาก ผมยังเชื่อนะครับว่า ว่าศาลท่านก็น่าจะเห็นปัญหานะครับว่าข้อกฎหมายเนี่ยมันไปไม่ถึงหรอกครับเพราะว่า อย่างมากคือศาลท่านจะมีคำ เอ่อบอกว่าแต่ถ้าอย่างนี้ก็จะ ทำไม่ได้นะอะไรเงี้ยผมเชื่อว่า เอ่อ แบบนี้มีความเป็นไปได้ น่าจะมากกว่า
อืม
หรือจะมีการ เป็นคนๆไปอะ
ค่ะ
นะครับว่าการทำของคนนี้อย่างเงี้ยมันเข้าข่ายนะอะไรเงี้ย
อ่า
ห้ามนะอะไรเงี้ยแต่ว่าเอ่อ ทั้งพรรคเนี่ยจะบอกว่าล้มล้างแล้วด้วยเพียงแค่เสนอนโยบายผมว่าไปไกลเกินแล้วก็ เรื่องก็ไม่ดีด้วยนะครับเพราะมันจะทำให้ปัญหาที่เป็นความเห็นต่างที่ละเอียดอ่อนเนี่ยมันจะเกิดปัญหามากกว่าเดิมก็ต้องรอฟังครับว่าท่านจะวินิจฉัยยังไงผมโดยส่วนตัวย้ำอีกครั้งว่า
ค่ะ ค่ะ
เอ่อเรื่องนี้ นะครับไม่ ไม่ควรจะไปให้ถึงว่า เป็นการล้มล้างระบอบการปกครองนะครับ
ค่ะ
เพราะเขายังไม่ลงมือแก้เลยเขาแค่เสนอ
ค่ะ
ใช่ไหมครับแล้วก็ไม่ใช่เป็นการยกเลิก ใช่ไหมครับเป็นการปรับปรุงอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องรอฟังศาลท่านครับว่าท่านจะว่ายังไงครับ
เอาละค่ะ รอติดตามพร้อมกันช่วงบ่ายวันนี้นะคะ อาจารย์ปริญญาวันนี้ขอบคุณที่มาร่วมวิเคราะห์กับเราด้วยนะคะอาจารย์